สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันดึกๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 21 เดือน 1 64 65 ค่ะนะคะขณะนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม 15 นาทีนะคะวันนี้พาทุกท่านมาพบกับนี่เลยค่ะรถเกรดพรีเมียมเข้าใหม่กันนะคะ3คันและเป็นรุ่นหายากนะคะนำทีมมาโดย Carrera 4S สีเขียวและตามต่อมาด้วยเจ้า Landcruiser VX 300 GR Sport นะคะรถที่ หาชมยากและมีรถพร้อมรับได้ทันทีนี่แทบไม่มีแน่นอนนะคะสำหรับในเมืองไทยและตามต่อมาด้วยเจ้า Bentayga ค่ะมาชมกันนะคะกับ Carrera สีเขียวนะคะ 4S ค่ะเดี๋ยวชมกันค่ะและเจ้า Landcruiser VX 300 ที่รุ่น GR Sport ที่ตอนนี้ บอกเลยว่าคันแรกในประเทศไทยเป็นของ AEY Auto Import และคันที่ 2 ก็เป็นของเราค่ะ AEY Auto Import นั่นเองค่ะมาเลย มาเลยมาดูเลยนะคะว่าหล่อแค่ไหนนะคะวันนี้มากันแบบว่าคือวันนี้มากัน3คันนะคะ ค่ะ เป็นรถเกรดพรีเมียมทั้ง3คันเลยค่ะ นำทีมมาเจ้าชายกบนะคะสีเขียวนะคะ ไปอาคารนู้นเลยค่ะมีแสงสว่างอาคารนี้แสงสว่างน้อยหน่อย และเจ้า Landcruiser ค่ะเจ้ายักษ์ใหญ่โรโตนะคะจากแดนปาดิบนะคะ VX 300 รุ่น GR Sport คันที่ 2 ในประเทศไทยค่ะตามต่อมาด้วยรถ SUV สุดหรูนะคะเจ้า Bentley Bentayga นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ตามมาเลย ที่ไหนไม่มีรถนะคะที่ AEY Auto Import ของเรานะคะมีรถเข้ามาเรื่อยๆพร้อมรับรถได้ทันที และทำทุกอย่างถูกต้องด้วยนะคะเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังค่ะ นี่เลยนี่เลย โอ้โห3คันนี้ก็40 ล้านแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ สีเขียวซึ่งหลายคนก็คงจะแทบไม่เห็นในประเทศไทยนะคะ เป็นเจ้า Carrera นะคะ 911 4S นะคะ ไม่ใช่ S ธรรมดาเป็น 4S นะคะ รอเท่เจ้าชายกบสีเขียวค่ะ เอาลงมาเลยค่ะ ทั้ง3คันเลยค่ะ ให้เอาลงเลย จริงๆอ่ะบอกก่อนนะเพื่อนๆ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยรถเราเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้จะมาเป็นขบวนนะคะ24 คันนะจริงๆวันนี้จะมาทั้งหมด24 คันนะคะจะมีเป็นขบวนรถตู้Alphard มาด้วยนะคะแต่เพียงแต่ว่ารถตู้Alphardเนี่ยเพิ่งมาถึงเมืองไทยนะคะเพิ่งมาถึงเมืองไทยเราก็เคยว่าจะเอาออกได้น่าจะไปไม่วันจันทร์ก็วันอังคารอีก21คันนะคะสำหรับรถตู้Alphardและ Vellfire ค่ะ วันนี้ก็เลยเอาออกมาได้ก่อนนะคะ3คันค่ะ นี่เลย รอไหม เจ้าชายกบอบนะคะอยากจะขับให้สุดก็ต้องมาสะดุดที่เจ้า Carrera เลยสำหรับใครที่อยากจะขับรถสปอร์ตให้สุดนะคะและคันนี้สุดจริง สีก็สุด ออปชั่นก็สุดและเป็นตัว 4H ด้วยค่ะนี่เลยค่ะ สำหรับคันนี้มีท่านเจ้าของแล้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยได้มีการสั่งจองกับเราไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีที่แล้วนะคะแล้วก็มันมีการ delay ในเรื่องของรายผลิตนะคะจากเรื่องของชิปที่ขาดตลาดนะคะแต่ว่าก็ late ไม่เยอะนะคะวันนี้เราก็ late ประมาณเดือนหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้ก็มาแล้วนะคะสำหรับท่านลูกค้าเตรียมตัวรับรถได้เลยแต่เดี๋ยวขออนุญาตให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะพร้อมกับท่านลูกค้านะคะชมไปพร้อมกับเราเลยนะคะและเจ้า Landcruiser นี้เลย เดี๋ยวให้เขาเอาลงมาก่อนดีกว่า คันนี้เป็นเจ้า Bentayga นะคะ Bentley Bentayga นั่นเองนะคะรถหรูสาย SUV นะคะเขาเรียกว่าวันนี้เป็น SUV Full Size นะคะมาทั้งหมด 2 คันนั่นคือเจ้า Bentayga และเจ้า Landcruiser VX 300 นะคะเลือกได้ตามสไตล์เลือกได้ตามงบเลือกได้ทั้งการใช้งานว่าท่านอยากใช้รถแบบไหน Bentayga ราคาอยู่ประมาณ15 ล้านมีทอน Landcruiser นะคะ รุ่น GR Sport นะคะ ราคาจะอยู่ที่9ล้านกว่าค่ะ สนใจยังไงสอบถามมาได้นะคะ เรายังมีสีขาวพร้อมส่งมอบอีก1คัน และเดือนหน้าจะมีสีขาวเป็นรุ่นซาฮารามาอีก2คันค่ะ วันนี้ก็มากันมืดๆหน่อยนะคะ ใครยังไม่นอนขอเสียงหน่อยค่ะ AEY Auto Import นะคะ วันนี้เอและทีมงานเราก็ยังทำงานกันอยู่ มดน้อยคนขยันที่ AEY นั่นเองค่ะ นี่เลย Landcruiser สำหรับคันนี้มีท่านเจ้าของแล้วนะคะ เป็นรุ่น GR Sport นะก็อย่างที่พูดไปว่าคันแรกในประเทศไทยก็เราคันแรกในประเทศไทยทุกคนก็อึ้งอยู่แล้วนะว่ารถมาได้ยังไง คันนี้เป็นคันที่2ในประเทศไทยสำหรับ Landcruiser GR Sport สีดำนะคะคันที่2ในไทย เชื่อมั่นรถนำเข้า เชื่อมั่น AEY Auto Import ไม่ทำให้ท่านผิดหวังนั่นเอง และตอนนี้ต้องพูดเลยนะคะว่า ในเรื่องการเอารถออก รถจะต้องมีมอก.นะคะ หรือใบ CO รถมีการตรวจค่า CO2 ถูกต้องทุกคัน ถึงจะเอาออกได้ ซื้อรถกับเราไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ รถทุกคันเราทำทุกอย่างให้ถูกต้องมาหมดแล้วค่ะค่ะ เอาลงเลย นี่เลยนี่เลย คันนี้ มันมามืดๆนะเนาะก็อาจจะ ให้ดูอะไรได้ไม่เยอะ แต่คันนี้อยากอวดมาก ลูกค้าเลือกออปชั่นมาแบบว่าทะลักทะลวงเลยนะคะ ข้างในนะเห็นไหม พวกลายต่างๆนะคะเป็นสีเขียวหมดเลย ค่ะ Sport Chrono Sport Plus ก็เป็นสีเขียว แม้กระทั่ง safety belt เห็นไหม เขียวเหนียวซับจ้า เก๋ๆเลยนะคะนั่งคันนี้แล้วแบบว่ารู้สึกว่าสบายใจโอ้จริงๆเนี่ย ปีนี้เป็นปีดี วันนั้นดูเรื่องฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเป็นปีมังกรเอ้ยขอโทษ <laughs> ปีเสือ ปีเสือเนี่ยเขาบอกว่าเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับเนี่ยว่าเขาจะมีที่ให้วางนะคะว่าเอาพรมสีเขียววางหน้าบ้าน อะไรก็ตามนะคะเป็นการเปิดดวงนะเขาบอกว่าสีเขียวเนี่ยช่วงปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะ ตามฮวงจุ้ยจำไม่ได้ว่าไปดูของใครมานะนี่เลยค่ะได้ตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะคะ <laughs> สีเขียวเหนียวซับค่ะ VX ค่ะ นี่ค่ะรุ่น 911 Carrera 4S ค่ะ เพื่อนๆใครมาอย่าลืมมาทักทายกันนะ นี่เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น GR Sport นั่นเอง Landcruiser มีไฟส่องข้างล่างนะคะ เขียนว่า Landcruiser นะคะ ภายในนะคะ ถ้าสีดำคันนี้ภายในนะคะ เป็นสีดำและฝังหัวหมอนด้วยคำว่า GR Sport นั่นก็คือใส่ชุดแต่งตัว GR Sport มารอบคันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ก็มีท่านเจ้าของแล้วจับจองกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ ตอนนี้มีว่างพร้อมส่งมอบได้ทันทีสำหรับ Landcruiser VX 300 อีก 1 คันสีขาวและก็ถ้าเป็นเดือนหน้าจะเป็นรุ่นซาฮาราอีก 2 คันค่ะ สวยไหมสวยไหม ทั้งสวยทั้งหล่อมืดๆยังหล่อเลยเนาะ สีดำนะคะเขาบอกว่ารถสีดำนะคะจะเป็นรถที่มี เสน่ห์ เป็นสีลึกลับน่าค้นหานะคะเป็นสีที่ทรงพลังนั่นเองนะคะสำหรับ สีดำ Landcruiser VX 300 ค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็นเจ้า Bentley Bentayga นะคะ SUV Full Size สายหรูนะคะคันนี้เบาะค่ะเป็นสีครีมนะคะขาวครีมค่ะ หล่อๆเลย เครื่องเสียง Naim ด้วยเห็นไหมเฉพาะเครื่องเสียง Naim อย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณครึ่งล้านแล้วนะคะเฉพาะเครื่องเสียงเพราะว่ามันตึ๊บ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 ไปเลยค่ะตัวนี้ อ้าวประตูดูดขอโทษที เอาลง เอาคันนี้มาตรงไฟหน่อยดิ เบ้นหมอให้เขาขยับมาตรงไฟหน่อย VX อะ ให้หันหน้ามาทางนี้อ๋อไม่ต้อง เดี๋ยวเอาอันนี้ออก เพื่อนๆใครยังไม่นอนทักทายกันนะคะ อ๋อพนักงานเหลือขับรถอยู่แค่2คนเนาะ เดี๋ยวให้ดู2คันนี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์รวมให้ชมกันทีหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ พามาให้ทุกท่านชมแล้วก็สำหรับท่านใดที่จองAlphardนะคะ Vellfire กับเรานะคะไม่ต้องห่วงค่ะอาทิตย์หน้านะคะดูฤกษ์รับรถรอได้เลยค่ะรถมาถึงเรียบร้อยแล้วเลขเครื่องเลขตัวถังขอกับฝ่ายขายได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้เอาออกไม่ทันอาจจะไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะคะเตรียมตัวรับรถใหม่กันได้เลยค่ะและคันนี้ก็เช่นกันนะคะเป็นของลูกค้าที่จับจองกันเอาไว้มากันแล้วค่ะ Landcruiser อีกคันหนึ่ง ค่ะมันอาจจะมืดๆหน่อยๆเนาะเดี๋ยวไว้กลางวันเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถนำเข้าหรูอยู่นะคะสามารถติดต่อเรามาได้นะคะ AEY Auto Import สำนักงานใหญ่เราตั้งอยู่ที่รามอินทรากม.14 ใกล้แยกมีนบุรีและเรามีสาขาที่โคราชนะคะอยู่ที่ถนนมิตรภาพติดกับ สถานีขนส่งโคราชนั่นเอง เบอร์โทรค่ะ 0866681999 นะคะ add ไลน์ค่ะ @AEY Auto Import หรือโทรมาได้ที่ 025874666 นั่นเองค่ะ และ add ไลน์ค่ะ @AEY นะคะค่ะเอาละค่ะชมรอบคันอีกครั้งหนึ่ง สวยไหมคะ บอกเลยว่าสีนี้นะโดดเด่นสะดุดตาแล้วก็เป็นสีสิริมงคลสีที่ เหมาะกับปีนี้ดีมากเลยนะคะปีนี้เป็นปีเสือ <laughs> ค่ะพูดเองเออเองนะเอาละค่ะวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆวันนี้มาอัปเดตให้ฟังกันนะคะมืดๆเราก็ยังไลฟ์อยู่เราก็ยังทำงานอยู่นี่แหละค่ะนโยบายของ AEY Auto Import ที่เราเต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจ ห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวของเราค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝันดีนะวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันว่าได้รถนำเข้าหรูนะคะและอย่าลืมตื่นขึ้นมาตั้งเป็นความหวังและลงมือทำนะคะตั้งใจขยันซื่อสัตย์ขยันอดทนอดออมแล้วสักวันหนึ่งรถนำเข้าหรูจะต้องเป็นของคุณเลยนะคะบ๊ายบาย ไหนแฟนคลับใครมาบ้าง คุณอานสวัสดีค่ะ คุณไอไอสวัสดีค่ะ คุณมิวหมูท้าสวัสดีค่ะ ช่างตึงสวัสดีค่ะ ดรรวิตาสวัสดีค่ะ รถหาดูยากทั้ง3คันเลยใช่ค่ะ คุณสุวิชาสุดทุกคันเลยนะครับ อยากจะขับให้สุดก็ต้องมาสะดุดรถที่ AEY Auto Import สิคะ คุณนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ใครมาทักทายนะคะไล่อ่านตอบไม่หมดจริงๆนะคะ Facebook มันให้เห็นอยู่แค่ไม่กี่คนเองนะคะ บ๊ายบายค่ะ